กลุ่มที่แปดครับ สลับเปลี่ยน คนเดิมไม่เอานะครับ แต่ข่าวว่ากลุ่มนี้เนี่ยหาสาระดีเขาเขาแซวมา เนื้อหาดีมากบรรยายได้ดีใจความสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนาและ วิชาจิตรกรรมของของนักเรียน ใครจะถือไมค์ครับ กึ่งกลางเลยครับนักเรียน ให้ตรงป้ายนะ ทางภาพบอกแล้วตรงป้ายสวยๆงามๆ
กราบนมัสการพระอาจารย์ เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน
โอ้
ได้อะไรจากค่ายกรรมฐาน
แต่อะไร
การฝึกกรรมฐาน ทำให้เราได้พัฒนาสติสมาธิจิตใจให้สงบมากขึ้น รู้จักควบคุมอารมณ์และการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล พร้อมทั้งได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำให้เป็นคนมีความรับผิดชอบและมีคุณธรรมมากขึ้น ชื่อกลุ่มชื่อวิถีพุทธบุตร หมายถึง คำว่าวิถีหมายถึงแนวทางการดำเนินชีวิต คำว่าพุทธบุตรหมายถึงลูกของพระพุทธเจ้าหรือผู้ที่นับถือและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นวิถีพุทธบุตรจึงหมายถึงการดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนาหรือ ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ มีศีล มีธรรม และมีสติอยู่เสมอ ประโยชน์ ประโยชน์ของการยึดถือแนวทางนี้คือทำให้เราเป็นคนดีของสังคม มีจิตสงบไม่หลงใหลในทางที่ผิด และสามารถใช้หลักธรรมเช่นศีล สมาธิ ปัญญา มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ถามดีกว่า อาจารย์เขา เก่งสังคม
การยืนถือแนว มีประโยชน์อย่างไรครับ
ทำให้เราเป็นคนดีของสังคม มีจิตใจที่สงบไม่หลงใหลในทางที่ผิด
อ่าสาธุครับประจำที่ อ่ากลุ่มสุดท้ายแล้ว